ไม่ได้คันนี้เท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่กันดี
เสนอไหมคะหน้าลาน
เสนอไหม
มีไหม
750,000ไม่ได้อะ740,000ละกัน
740,000
ปรับลงมาเยอะเลยนะคะ ลูกค้า
ปรับลงมาเยอะจริง ๆ ค่ะ
เยอะมาก
มากมากๆเลยค่ะลูกค้า
ใช่แล้ว
รับไปเลยไหม
ค่ะ740,000
740,000
740,000มาดูมาชมกันได้
ใช่แล้วค่ะ
กดเถอะค่ะลูกค้าขาเข้ามาหลายท่านมากเลย
หน้าร้านยกมือชูป้ายเลยค่ะ
ต้องกดแล้วค่ะ
เท่าไหร่คะ
ขอบคุณค่ะ74มาแล้ว74มาแล้วขอบคุณนะคะ ขายให้เลยค่ะ740,000มาแล้วขอบคุณมากค่ะซึ่งต่อไปตัวราคาได้ค่ะ740,000เซนเบอร์เซนเบอร์เซนเบอร์นับเตะเซนเบอร์นับสอง742,000เป็นราคาซึ่งต่อไปต่อได้7เป็นราคาซึ่งต่อไปต่อได้เซนเบอร์2บาทเซนเบอร์2บาทนับเตะเซนเบอร์2บาทนับสอง
หนึ่ง นับสอง
742,000ราคาออนไลน์ออนไลน์ที่หมายเลข20168 742,000 4,000ราคาเปลี่ยน744เซนเบอร์10บาทนับเตะเซนเบอร์10บาทนับสอง 740,000ออนไลน์ออนไลน์หมายเลข201
นับหนึ่ง นับสอง
468แม่ค้ามากกว่าฉันได้ค่ะ746 746เซนเบอร์บาทนับเตะเซนเบอร์บาทนับสอง 740,000บาทออนไลน์ออนไลน์ที่หมายเลข20168
นับหนึ่ง นับสอง
746,000 บาท นับ 3ขายค่ะ
ตกลงขายด้วยราคา 746,000 บาทที่ลูกค้าหมายเลข 30168 30168 ประมูลได้ไป 746,000 บาท ขอบคุณนะคะ